ตอนนี้เรามาถึงบ้านอาจารย์ป่องแล้วพี่น้องสำบายดีครับ เมืองดอกมะงามแม่น้ำสองสีมีปลาแสบหลาย หาดทรายแก่งหินทินไทยนักปราชญ์ถวยราชไฟธรรม งามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มก้อนประวัติศาสตร์ครับผม มาถึงแล้วมาถึงแล้วอ้าวสวัสดีครับผมได้ยังกินแรงกับมือนี่
สวัสดีครับ ฮะมีไก่ครับ
เอาเจ้าไปคาไก่แตะย่ำไหนพวกเขาลงลงเมื่อกี้นี่
โอ้ยขาอยู่ใส่ไอ้
เฮ้
ไอ้ายนอนหลับแม่
นอนหลับเป็นหยัง
ผมลงซื้ออยู่เรืออำนาจอ่ะ
เลื่อมนาด
ครับ
เอาตี
คนอิหยังขึ้นรถไม่รับรถ
ไอ้เมื่อยไอ้เดินทางบ่อยจนเนี่ยไอ้ก็เลย
อ๋อครับ
ไอ้กินยาไอ้ก็นั่นรับเลยเมื่อยเมื่อย
อ๋อ เห็นไอ้พักผ่อนก็ได้บ่รบกวนนะก็ได้ลงจอดซื้ออยู่เรือือำนาจครับ
อ ม สิปนไก่ว่าสิ
อ๋อยังก็ปนไก่โอ้ยมันสิเฮ็ดแนวไหนปนไก่เว้าไป
ไอ้ยังกินมาแรง
ฮะ
ส้มต้มเอ้ยต้มส้มบ่
ต้มสมไก่ครับ
ใส่แบบมะขามนะจานเด้อ
ครับ
ขามอ่อนนะหลาเด้อ
แต่ครับเบิ่งก่อนมันมีใบอ่อนหรือใบแก่
อืม อืมอีแม่ไปใส่อีแม่
อีแม่อยู่ข้างหลังบ้านครับ
เตี้ย
แม่ครับ
เอา
แล้วก็ตั้งแต่แล้วก็ไปเกลือไก่ย่างน้ำงัวน้ำกล้วยนะครับ
เตี้ย
แม่ครับคำมาผู้เฒ่าย่างแน่นะครับ
โอ้เอาเอาเอาเดี๋ยวยางไปเดี๋ยวน้ำหลังบ้านไป
ครับ
โอเคครับพี่น้องครับไปเดินทางเอาอ่ารับเลยโซเฟอร์คอย ของบ่ขึ้นถวยคุยแตะกันคือต้องรถ หลังบ้านอาจารย์ป่องนะครับผมนะฮะเฮามาเบิ่งอาจารย์ป่องครับทำเมนูมือนี่ครับพี่น้องครับ เออโอ้โหหนุ่มเสกกาลสินธุ์คือเขาคั่วก่อนรถป่าแม่มาได้ครับผมโอ้โหนึกว่าเขาก็ว่าขี่มอไซค์เข้าไปในเมืองป่ะปะ
อืม
ฮะเขาก็ว่าขี่มอไซค์เข้าไปในเมือง คือว่าได้ว่าอาจารย์ปองตัวอีแม่เข้าไปในเมืองป่ะปะ
อืมอุ้ย
มาคล่องรถแม่
แม่นครับ
อืม
เราอยู่น้ำงัวครับ
มาลงไปเอางัว
แม่สบายดีป่ะครับผม
เออสบายดี
สบายดี
อันเป็นจังไดอันโทรศัพท์มันบ่มีว่าโทรหาคือบ่ติ
เออ คุยหาทางผู้สาวดอกครับบ่ค่อยโทรหาอื่นดอก ครับผม เมนูวันนี้ครับ เราจะป่นโอ้ยเราจะ
อืม
ต้มสมเอาไก่แต่ละภาษาว่าตัวน้อยคือเจ้าของสบัดนี่
โอ้ยนั่นเนี่ยน้อยๆแข็งๆทุ่ม
เตี้ย
น้อยๆแซ่บ
ครับผม
นี่ก็บ่มีมีแต่จะซ้ำนี่ล่ะสองตัวหั่น
โอ้ยอย่าไปขามาได้มันสิบาป
ว้าย
แล้วจะตัวไหม
ฮะ
เออโอ้ยครับผมนะครับ คุณนะนี่แม่แข็งแห้งเนาะ
ไอ้เนาะหมดที่เว้าเรื่องไก่ก็ไปทำไก่เลย
เออ
ๆโอ้ยบ่ได้เห็นหน้าคือฮอดหลายแม่เลย
ไม่หยังอีกบาทนี่
ว้าว
ฮะเอาบ่เห็นแม่โดนเนาะ
มาคั่วไก่จะเบกเศร้าจะเล่าบ่ายไก่มันข้าวเสียอีแม่หรอ
โอ้ยกำลังบายกำลังบายมือเดียว
กอดบอกเมื่อกี้นี่
ก่อนแล้วครับก่อนดีก็ได้
ที่นี่นี่สิอื้อหื
บ่ทันได้ลงสองมือบ่
อ
บ่ได้สองมือครับ ยังล่ะเอ้ย
จังกอดดอกจังกอดดอก
ครับ
อืม
หยุดละหยุดอีกมือสองมืออีกตัว
อืม
อืม
ครับผม
มือสิ มือสิเมื่อจะก่อนแล้วก็ขอ
ขอยังอีก
เอาของเงิน
แทนที่เสียเงินมาให้แม่จะขอเงินแม่จะได้กูอย่างนี้
เพิ่นฝากมาไว้แล้ว
เออ ครับผม ตอนนี้หนุ่มเสกกาฬสินธุ์กำลังจะ อ่าครัวพริกครัวเกลือครับผมให้ยังกับปลา
สิต้มไก่สู่บอสกินครับ
อืม ครับผม
สูตรต้มไก่สามพี่น้องนี่เป็นไง
ต้มไก่สามพี่น้องเสียงในข้อให้ติดตามกันครับ
มีน้องป่อง มีไอเสก มีน้องพุ่มสามคน
อือหืออะเบอร์เมนูมื้อนี้อาจารย์ป่องครับพี่น้องครับผม
หลายสิ
นะครับนอนเดือดมาเยี่ยมยามถามข่าวบ้านอาจารย์ป่องนะครับคนว่ากี่หอดแม่ผู้ดีลูกพี่เกิดลงมาฉลองสิบล้านวิวผลงานเพลงแสดงอาการ แสดงอาการ
มันที่เสียแล้วตัวหัน
เนี่ยเป็ดตัวนี้ก็วางสิอาจารย์ป่องมาเนี่ย
เฮ้ย
ผมก็วางสิเป็ดตัวนี้
มาจากไหน
รับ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 
โอ้ยไปอะ
บัดไก่ตรงนี้นะเราวางสิล่ะต้มกับต้มลาดเป็นไง
โอ้โหโอ้ยยำ
ต้มกับต้มลาดเป็นไง
ยำยำไปขันหนึ่งบ่
เออ
ต้มก็ต้มโลด
อืม
มาเปรี้ยวยังไงก่อน
อย่าปากเป็ด อย่ามันตาย
โอ้
อย่าปากอย่าปาก
ผู้ใกล้มาท่วงบ่เลย
เป็นลังตัวมันวิ่นแดดมารับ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 
ผู้หนึ่งก็อย่าปากผู้หนึ่งก็บ่ลาก
เออครับผม ความแสบความนัวครับผม แก้วพี่น้องแก้วอื้อหือมาดูเชฟป่องนะครับ นี่คือบรรยากาศของบ้านอาจารย์ป่องครับ FC ครับพี่น้องครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งครับแม่ง่วงเขาคอกเลยสิ
ย่างผูอยู่เยอะหน้าไปน้ำมาผูกกันหันมาเกลือเป็ดมาขังเป็ดขังกัน
อืม ก็จะได้ป้าเสกเฮ็ดจัดป่องไปเอาง่วงเขาคอกไป
ที่ชดนะครับ
พุ่มเฮ็ดได้อยู่บ่พุ่ม
ได้ว่าผมลายอยู่
เฮ็ดน้ำไก่นี่แหมแล้วเจ้าสิไปไล่ง่วงเขาคอกเจ้าบ่จักตัวง่วงสิตั้มเจ้าไดเออ
ตัวใดเป็นว่าอะไรเขามาโหลดผู้มันไง
ไล่ไปกระสร้างมันเนาะ
เออ
หมามีสองตัวนะครับอะไรมาเป็น
นะครับบรรยากาศพี่น้องครับผม
ที่ที่จะไหนซอย
ครับต้ม
ตักต้มเลยป่ะ
ซับต้มบักลาซับต้ม เอาฝากพี่น้องครับ อีกหนึ่งช่องการติดตามนะครับหนุ่มเสกกาลสินธุ์ครับผม
ครับผม
นะครับหนุ่มเสกกาลสินธุ์ครับที่ลำเปล่าหนุ่มเสกกาลสินธุ์ทินกาไสครับอำเภอกำมะลาไสครับหนึ่งในสมาชิกทีมงานเซียงเพียวเมืองสกลนครนะครับผู้มีบทบาทเรื่องราวของการเล่าเรื่องผีที่ประสบมานะครับเจ้าหน่อยนะป๋า
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังเรื่องหลอนๆของหนุ่มเสกกาฬสินธุ์สำหรับค่ำคืนนี้
อืมมีเรื่องราวของผีที่อ่าสัมผัสมาตอนในงานก่อสร้างตะกี้ป๋าก็เราผมฟัง
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ครับเจ้าไหนครับต่อป๋า
แม่นครับ ซึ่งคืนนั้นได้เวลาที่ผมจะต้องออกตรวจในโครงสร้างของหมู่บ้าน
อืม
อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ซึ่งขณะนั้นก็เวลาประมาณสักตีหนึ่งเศษๆผมได้ขี่รถเข้าไปตรวจพร้อมที่จะเข้าไปตรวจในหมู่บ้านแล้วก็ใน
บุย อือฮึ
บ้านที่สร้างกำลังจะเสร็จ พอผมเข้าไปแล้วเปิดประตูเข้าไปทันใดนั้น
โอ้
ผมต้องผงะออกมาเต็มที่
ครับ ผีบ่ป๋า
บอ
ไม่หยัง
กลิ่นโชยออกมา
กินเน่าๆนี่บ่
กินเน่าๆ
อ่าฮะ
กลิ่นเน่าๆกลิ่นเหม็นเหมือนซากศพ
ครับผม
ทำให้ผมต้องผงะออกมา แต่ผมยังไม่เชื่อว่ากลิ่นที่ได้นั้นมันคือกลิ่นอะไร ผมจึงตัดสินใจพิสูจน์อีกที พร้อมกับมีสุนัขตัวหนึ่งที่วิ่งตามผมไปแล้วเข้าไป
อืม
ทันใดนั้น ไอ้แดงก็ต้องสะเดิดออกมาอย่างแรง
ยังล่ะป๋า
บัดได้แทกบัดมันค้นในนั้นกัน
คนเสีย <laughs> โอ้ยหาต่ำก็เลยอ๋อไปตรวจเจ้าก็เป็นรปภ
แมนครับ
อยู่ข้างข้องข้องสร้างอันยวน
แมนหมู่บ้านจัดสรรครับหมู่บ้านจัดสรรเด้
แคมแคมเอออ๋อเขา เข้าไป
ครับ
กินช่วยมาเนี่ยมันกินคนตายไปกิน
อืม
กิน
กินอัน กินอันนั้น
กิน
กินแป้งแห่งความหลัง
โอ้ยเขาถือว่าเสียจะเลิกจะเอาความจริงเรื่องจริงนี่อยืนมานี่
ครับเดี๋ยวอันอัน อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเรื่องแบบหลอนๆให้ฟังจริงๆ
อ๋อนี่อันนี้เอา อ๋อครับผมโอ้ยวันนี้คนสีกันเอาคนสีกันคนสีกัน
ครับเห็นเห็นเป็นตัวเป็นตน
กูตาตั้งใจฟังอย่างดีไหม
โอ้ย ใครจะมาฟังเกาะยังเกาะ
ฮะ
เสียงคนสีฟังได้ปะ
เดินผ่านไปนั้นก็ได้ยินเสียงร้องอ้าอ้าอ้า
โอ้ย
โอ้ยบ่แล้วต้มไก่กูนี่ อืมอืมเอาเอา
มันมีแต่มีแต่โลกความไปเลย
อืมแก้วอ้าอ้าหลังจากซับไก่แล้วพี่น้องครับผมอื้อหือเชฟภูมิครับบรรยากาศที่บ้านของพี่โจนะโอ้ยพี่โจนะ <laughs> พี่โจมาเลื่อมเลย ห้องพักสบายดีครับผม วันนี้คืนนี้เรานอนที่ห้องพักสบายดีสีเมืองใหม่ครับผมของพี่โจครับผมสบายดีห้องพักนะฮะ
ครับผม
นะครับห้องเก้าเด้อห้องสิบสองเด้อ
ได้ครับได้ครับ
ห้องอ้าอ้าห้อง
ซึ่งซึ่งเพียวสัมปทานนะครับไอ้ซึ่งเพียวสัมปทานแล้ว
บอบ่ค่อยมีดอก
นะครับ ต้มไก่บานจันป่องพอเลยพอเลย
อื้อหือครับผม มีซาไส้บอกฮะนะ มีแต่ใบหมอนบ่
จะไปมอนนั่นแหล้ว
พูดใบบะขามหมดเต็มหนึ่งบ่ใส่ใบบะเขียบดอกมันมันมันทั้งสกลนครเนาะ
เมียนครับ
อืมแจ๋วครับผมอื้อหือมาเลยพี่น้องเด้อมาจดจัดฝัดวนกับผมเตือนระบบโชเฟอร์
ครับผม
บ่อยู่ข้างหน้าบ่มีไผเอิ้นจักคน
ฮะ
บ่เป็นเฮียไปไหนเบิดตื่นมา
แก้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องดรีมครับโชเฟอร์ทีมงานครับ อื้อหือพี่น้องครับ มาเบิงเจ้ายักษ์นะครับผมงัวจันป่องพี่น้องครับนะฮะมาดพี่เจนเทินดีแท้งัวว่าพี่เขาครับผม งาม สวย แก้วมันจะมากินน้ำเอ้า
กินแล้วพี่สาว
อืมครับ
ลงซา
แก้วแม่แก้วโอ้นี่แหงงามบัดเพิ่นนี่หูไหม
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเถิกบ่ใหญ่
เออ
จักเดือนฮะ
น่ะจังว่าโว้ยไปน้ำเอาคู่มือ
จักเดือนอะไร
ตีเด้อเด้
สี่เดือน
สี่เดือนสวย
วันไหนแม่จ้าก็อายกับเสือขี่มา
ตัวนั้นตัวนั้นกันอ้ายเนาะเถิกเนาะ
เออตัวสุดก็
ๆอืม
ก็ให้จับอยู่มันบ่พูดมา
ป้าพี่น้องครับงัวสี่เดือนครับผม ตัวนี้แม่ว่าบ่ขายแพงเนาะสันแปดหมื่นครับผมมาเอาแล้วครับเด้อ <laughs> เอ
เออดื้อเด้
คุณนะโอ้ใส่จราจรในหัวผมเอาไว้ดูล่ะ นี่ยังก็ยังนั่น นี่เดี๋ยวใส่บ้างไหน
บอกเนี่ยมึงเนี่ยมึงมือนี่ซื้อๆหยุดซื้อๆ
โอ้ นี่นี่นี่
หวกเลย
นะครับบรรยากาศมาเยี่ยมบ้าน
แม่ย่างอันนี้ก็ไปผูกเอาไปบ่ท่านเขามือนี่เขาคือเมื่อก่อนนะเมื่อเอาเฮือน
เอ อครับ
ว่ามัน
พระผู้ถอดออกกำลังกายพี่น้องครับผม
อืมอันนี้มันกับไม่โพดหูนี่โพดหูนี่
อืม ยังวะอืม เฮ้ยไปเอาขนมมาสุกกันก่อนไหม
เอาไปคูก็ตัว
เออ นี่คือแจวนะครับขัวพริกขัวกระเทียมขัวหอมขัวกระเทียมนะครับของสูตรปลาเสกนะครับดุมเสกกาฬสินธุ์ครับผมพี่น้องครับผม
ครับผม
เป็นแจวห่อต่ำแบบนี้รสปลาเนาะหอมหอมๆขัวไฟเนาะ
สิตำแก้วตับ สู่เส้งเพียวกินมื้อนี้
โอเคครับปลาแจวตับไก่นี่บ่
แม่นแก้วตับไก่ครับ
โอเคครับ
เคยกินบ่แก้วตับไก่
บ่เคยครับผม
เออเดี๋ยวมื้อนี้สิได้ชิมลองเบิ่งครับ
ครับผม
มื้อนี้เฮ็ดให้กินสุดฝีมือ
แจ้วเรียบร้อยต้มไก่พี่น้องครับบรรยากาศครับ โอ้โห สีสันไดก้านอันนี้สมพักแป้งครับผม
อืมสุพักบัวครับ
พักบัวติ
แม่นครับ
อันนี้แก้วครับผมอื้อหือนะฮะบรรยากาศครับต้มไก่แซ่บๆสูตรไม่ใช่เสกนะครับ ผมกับเจ้าบ้านวันนี้นะครับ ผมสวัสดีพี่ป๋องครับผม
ครับ
ฮะพี่ครับพี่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 สวัสดีครับ
ครับครับ แม่มาแม่แม่
อ้าวผมพริกใส่ก็สุกครับ
แม่ผมมานั่งไหมแม่
กินกินกิน
ฮะ เสียให้แขกกินก้อนหมดยังเนี่ย
กินก้อนโหนดอะสักแขก
จัด จัดปองเยอะ
ให้เพื่อนกินย่ำได้ก็ได้
ฮะ
เอาไว้อีแม่เราไปล่ะ
จงไปแล้วครับ
แก้วต้องไปเป็นยังไงเด้อ
ฮะผู้ทราบจังหวัดจะกด
ไปเหมือน รับจากคน
เขาสีสวดเบิดก่อนแล้ว
อืม ครับผมเอากินครับพี่น้องครับ
ถึงถึงอยู่ป้าถึงอยู่ถึงอยู่มาเลยครับ
เอาเยอะๆเลยนะ
ครับผม
อืมมาเลยแม่เด้อมานั่งกับกันครับผม
ถึงถึงครับป้าถึงถึง
นี่
ไฟอีกบ่นั่นไม่ได้เนาะ
ขออนุญาตนะครับแม่ผมมีไฟสปอตไลท์อยู่กับผมนี่
บ่ได้บ่บ่
สปอตไลท์มันสปอตได้ครับผม
เอาอุบลอุบล
อุ้ยปนป่ามันมาคนดีเลย
หึ
แก้วแก้ว
แก้วเอาแก้วบ่
แก้วโอ้แก้ว
กินข้าวแล้วไม่ได้
อีกครับได้แม่เด้อ
อืม
ตำมะฮุงครับผมข้าวต้มไก่ครับแม่มาครับผม อืมพี่น้องครับ
เดี๋ยว
อืม
ถึงจับ
อืมอ้าว FC ครับมาครับผมบรรยากาศบ้านจะป่องครับ
เป็นไดจาน
อืม
บ่แซ่บไปหาหมอ
โอ้โอ้ย
ครับผม มาพี่น้องมาบรรยากาศในผ้าเขาครับ
อืม
สมตำแซ่บๆ
อ๋อลมพัดมือเย็นเลยเนาะโอ้ยมีแต่แนวห่อนๆก็แนวเผ็ดๆใส่กันมันจังสิแซ่บ
อืม เดี๋ยวอืมมากินเขาวน้ำกันได้พี่น้องเด้อ
เบิ่งอาจารย์บอกกินพริกเนี่ยอย่าบอก
ผมไก่ใส่กะเพรา ฮะ
เอากินนี่พี่น้องเพื่อนเมืองเขากันนี่ครับ
เงียบยังเหรอไป
อืมสมพัก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้มผัก
สมพักเสียนพี่น้องเพื่อนสมพัก
เนี่ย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 
หอมบัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
นี่ครับเบิ่งอาจารย์ป่องกัดบอกพริกเนี่ย
อีกรุดได้ไหม
อืม
ยังยังอยู่
อืมอะไรครับ
หวานปะ
อืม
อาจารย์
เย็บ
เผ็ดปะ
ถึงถึงอ่ะ
นะครับ
เอาพี่น้องครับมากินเขาวนะครับผมจวดพี่น้องจวดๆ